นี่จะเป็นอุปกรณ์ในการสอบเทียบแบบที่หนึ่งนะคะ ซึ่งอุปกรณ์จะมีตามนี้เลยค่ะ ผ้าสะอาดหนึ่งผืน cotton bud น้ำสะอาดหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็เป็นน้ำยาสอบเทียบค่ะ น้ำยาในการสอบเทียบจะขึ้นอยู่กับช่วงที่ลูกค้าใช้นะคะ น้ำยาที่เราสอบเทียบในวันนี้จะอยู่ในช่วง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบ ค่ะ ซึ่งเหมาะกับช่วงการวัด หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ ก่อนทำการสอบเทียบเซนเซอร์ EC นะคะ เราต้องทำความสะอาดหัวเซนเซอร์ EC ก่อนทุกครั้งทำการสอบเทียบค่ะ ก็คือจะทำตามขั้นตอนดังนี้นะคะ ก็คือนำหัวโผบจุ่มลงไปในน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็เช็ดภายนอกด้วยผ้าสะอาดค่ะ ให้แห้ง จากนั้นนะคะนำ cotton bud ค่ะ ทำความสะอาดเป็นหัวโผบแก้วภายในนะคะ เช็ดทำความสะอาดให้แห้ง ให้ภายในหัวโผบอะค่ะ ไม่มีคราบสกปรกแล้วก็เป็นคราบน้ำอื่นๆ step ถัดไปนะคะ เราจะนำหัวโผบของเราจุ่มลงไปในน้ำยาเลยค่ะ เราจะไปกดที่หน้าจอของเรานะคะ ไปที่ cal ค่ะ แล้วเราก็กดตรงที่บริเวณนี้นะคะ แล้วก็ตั้งเป็น หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบ ค่ะ แล้วก็กดยืนยันนะคะ จากนั้นเมื่อเรากดตั้งตัวเลขในช่วงที่เราจะ cal แล้วใช่ไหมคะ ให้เรากดอัปเดตค่ะ กดอัปเดตหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นกดออกค่ะ และไปที่ตัวเมนูนะคะ แล้วก็ให้ดูค่าค่ะ ค่าจะอยู่ในช่วงที่ใกล้เคียงนะคะ ประมาณนี้ เมื่อเรา cal เรียบร้อยนะคะ ค่าจะ diff อยู่ประมาณขึ้นลงอะค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน นะคะ อันนี้ลูกค้าไม่ต้องตกใจค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ